สวัสดีค่ะ วันนี้ Tangmo ก็จะพาท่านผู้ชมมาจัดการกับต้นรวยไม่เลิกนะคะ เมื่อเราเลี้ยงว่านรวยไม่เลิกไปเรื่อยๆนะคะ ใบของเขาก็จะยาวนะคะ ยาวไป บางทีไม่ว่าเราจะอยู่ในร่มหรือกลางแจ้งนะคะ เมื่อใบแก่เขาก็จะมีความยาว จะไม่มีความสวยงาม วันนี้เราก็จะมาตกแต่งใบของเขาให้สวยงามกันนะคะ อย่างกระถางนี้ครั้งก่อน Tangmo ทำคลิปเรื่องการตัดใบนะคะ ตัดจนสั้นจุดจูเหลือนิดเดียว ปัจจุบันของเขาก็จะยาวขึ้นเห็นไหมคะ อย่างกระถางนี้ Tangmo เลี้ยงในชามนะคะ ไม่เจาะรูเลี้ยงแบบโชว์โขด โขดของเขาก็เริ่มสวยโขดแม่อ้วนอวบกลมนะคะ วิธีการเลี้ยงโขดให้สวยก็คือการตัดใบนั่นเอง การตัดใบก็คือจะทำให้โขดของเขาอาหารต่างๆที่เราบำรุงก็จะไปอยู่ที่กก ก็จะทำให้โขดของเขาสวยค่ะ ก็คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ อย่างต้นนี้ก็เช่นเดียวกัน เมื่อใบของเขายาวนะคะ เราไม่ต้องกลัวนะคะ ก็คือตัดไปเลยค่ะ นี่นะคะ เพื่อไม่ให้ระเกะระกะ บางทีใบหักด้วย ยังมีอะไรทำสะดุดใบหัก แล้วก็ตัดตกแต่งไปเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราตัดแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็ตัดให้เหลือแบบนี้มันนี้ไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะเกิดใบใหม่ แล้วพอเกิดใบใหม่เราก็จะแต่งตรงข้อโขดนะคะ ลอกกาบออก เราก็จะได้โขดที่สวยขึ้น แล้วก็อวบขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนใบที่ตัดเราไปทำอะไร ใบที่ตัดเราก็จะมาวางแบบนี้นะคะ วางแล้วก็รดน้ำวันสองวันรดทีนะคะ วางบริเวณปลายให้มีความชื้น ส่วนปลายใบเราก็เอาไว้พัดๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือถ้าไม่ยุ่งยากเราก็โยนใบไว้ที่โคนต้นไม้นะคะ ที่มีความชื้นสูง หอบเอาไปโยนที่นั่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมาตัดเรียงวางให้เสียเวลา นี่นะคะ วางไปเลยค่ะ ก็เป็นวิธีการที่เราเลี้ยงโขดให้สวยนั่นเอง ก็คือเมื่อใบยาวปุ๊บเราก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อเราอยากดูโขดที่สวยขึ้นนั่นเอง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ